อันนี้นะครับลูกค้าเขาแจ้งว่าเติมน้ำมันเชื้อเพลิงแล้วเกจน้ำมันไม่ขึ้นไม่ขยับเลย
ค่ะ อ่าฮะ อ้าว สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับ TSAT อีกเช่นเคยนะคะ
ครับผม
ขออนุญาตนั่งรถคุณลูกค้านะคะ อ๋อ รถคันนี้มีอาการเป็นยังไงมาบ้างคะ
คันนี้นะครับลูกค้าเขาแจ้งว่าเติมน้ำมันเชื้อเพลิงแล้วเกจน้ำมันไม่ขึ้นไม่ขยับเลย
ค่ะ อ่าฮะ อ้าว เติมน้ำมันแล้วไม่ขึ้นแล้ว
ใช่
ขับรถต่อได้ไหมคะเนี่ย
คันนี้ลูกค้าเขากังวลในเรื่องนี้เขาเลยยกสไลด์มาให้เราดูแลนะครับ
อ๋อ ดีมากเลยค่ะ
ครับ
อ่ะ
อ่า
มันน่าจะพังหรือเสียตัวไหนปะคะ
อ่าเนี่ยครับอ่าการที่เติมน้ำมันแล้วเกจน้ำมันไม่ขึ้นอ่ะ
ค่ะ
เราก็ได้ทำการตรวจเช็คตั้งแต่ทฤษฎีอันนี้ต้องบอกว่าต้องต้องขึ้นอยู่กับประสบการณ์ช่างด้วย
ค่ะ คือถ้าประสบการณ์น้อยอ่ะก็อาจจะวิเคราะห์ผิดได้และอาจจะต้อง
อ่าฮะ อ่า
รื้อหรือคิดว่า
ใช่
เปลี่ยนอะไรตัวนั้นตัวนี้ก็ได้ใช่ไหมคะอ่ะแล้วจากประสบการณ์พี่บีมายาวนานเนี่ยคิดว่า
ใช่ ครับ
คันนี้เป็นอะไร
คันนี้เราก็ต้องตรวจเช็คด้วยอุปกรณ์เขาก่อนเราก็ทำการตรวจเช็คให้ลูกค้าด้วยทำการตรวจเช็คลูกลอยทั้งสองฝั่ง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ของถังน้ำมันเชื้อเพลิงเราดูแล้วเนี่ยลูกลอยปกติไม่มีปัญหาอะไร
อืม ค่ะ อืม อือฮึ
เพราะฉะนั้นปัญหาเนี้ย จากประสบการณ์แล้วเราก็ดูที่โปรแกรมเรามาแก้ที่ซอฟต์แวร์เอา
ค่ะ อ๋อ ก็แสดงว่า อาการคันนี้ไม่ได้มีปัญหาที่อะไรเลย
ถูกต้อง
โอ้อ้าวตายแล้วถ้าวิเคราะห์ผิดก็อาจจะต้องเปลี่ยนอะไรได้อ่ะงั้นถือว่าเป็นเป็นความโชคดีของคันนี้มากๆนะคะ
ใช่ครับ
ไม่ต้องเปลี่ยนอะไรใช่ไหม
อ่าฮะ ใช่ไม่ต้องเปลี่ยนครับ
อ่ะแล้วซ่อมอะไรบ้างเหรอถ้างั้น
คันนี้จบด้วยการ calibrate level ของ fuel ครับอย่างเดียวเลย
อ๋อ โถคุณลูกไม่เป็นอะไรไม่เป็นอะไรนะคะ
<laughs> ครับผมใช่
อ๋อก็ซ่อมแค่นี้จบหายเลย
จบเลยครับลูกค้า
โอ้ ฮะ
ไม่ต้องไปเสียว่า
อ๋อฮะ
ต้องเปลี่ยนลูกลอยไหมต้องเปลี่ยนปั๊มติ๊กไหมไม่ต้องเลยครับคันนี้จบด้วยที่การใช้พีวิท
อ๋ออ๋ออ๋อ อ๋อฮะอ๋อฮะ อืม
calibrate อย่างเดียวจบ
โอเคค่ะงั้นนะคะ รถที่มีอาการเสียตรงนั้นตรงนี้ต่างๆนะคะจะต้องอาศัยความชำนาญของช่างนะคะแล้วก็จากทฤษฎีจากประสบการณ์นะคะจะได้วิเคราะห์และแก้ไขรถได้ตรงจุดนะคะงั้นวันนี้ก็
ใช่ครับ
ขอบคุณพี่พีอีกเช่นเคยนะคะเพราะ
ครับยินดีครับยินดีครับ
ค่ะ กรณีเจอเคสเติมน้ำมันเชื้อเพลิงแล้วไม่ขึ้นก็ไม่ต้องตกใจนะคะปรึกษา add ไลน์หรือว่าโทรสอบถามที่อู่เราก่อนได้เลยนะคะยินดีให้คำปรึกษาฟรีใช่ไหมคะ
ยินดีเลยครับ
ค่ะคำถามต่างๆนะคะตอบจากพี่ช่างเองเลยนะคะโอเคค่ะวันนี้ขอบคุณพี่บีเช่นเคยค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ